สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่ธุรกิจจอยแอนคอยครับผมมั่นใจครับว่าสิ่งที่ทุกคนเข้ามาสู่งานนี้ท่านจะได้พบกับความหลากหลายของความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จจากผู้คนความสำเร็จของระบบที่ทำให้ผู้คนสำเร็จหรือความสำเร็จจากความมุ่งมั่นผมมั่นใจครับว่าวันนี้สิ่งที่บริษัทได้สร้างขึ้นกำลังตอบสนอง ทุกความต้องการความคาดหวังของผู้คนในสังคมที่จะทําให้ทุกท่านนั้นประสบผลและมั่นคงที่ทําให้ทุกท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นจากแนวความคิดที่ว่าโอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ทําง่ายและมั่นคงสิ่งเหล่านี้ที่เราได้สร้างขึ้นต่อเวลา9ปีเราได้ยึดมั่นเป็นแนวทางผมและผู้บริหารทุกท่านเราได้พยายามหาความหลากหลายของสินค้า ก่อให้เกิดเครื่องมือที่สามารถทําให้ทุกคนนั้นสามารถต่อยอดธุรกิจทําให้เกิดการขยายตัวอย่างมากมายวันนี้เครื่องมือมากมายไม่ว่าจะเป็นเธุรีออนไลน์สาขาทุกที่ที่อยู่ตามาพู้ิภาคและมีระบบบร,รมที่ทําให้ทุกคนนั้นสําเร็จโดยง่ายทั้งหมดนี้เป็นองค์ประกอบที่ทําให้ผู้คนประสบผลจากเครื่องมือที่บริษัทสร้างที่จะส่งผลและต่อยอดทําให้ทุกคนนั้นใช้เป็นโอกาสทางอาชีพ แต่ยังต้องพึ่งพาความมุ่งมั่นและความขยันและการเรียนรู้ของท่านนั่นแหละครับที่ผมอยากให้ท่านสังเกตตรงที่ว่าถ้าปกติคนเก่งคงสําเร็จโดยไม่ยากแต่อะไรครับที่ทําให้คนไม่เก่งสําเร็จได้จากนี้ไปเป็นภาร,รกิจที่ผมอยากทําให้บริษัทนี้เป็นโอกาสสําหรับผู้คนในการสร้างอาชีพจริงๆโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากมายจากการที่ผมได้คิดเอาทุกเรื่องมารวมกันจากคําว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งปัจจุบันมีผู้คน กำลังให้ความนิยมแพร่หลายเพราะว่าสามารถเชื่อมโยงกันได้เป็นเครือข่ายคําพูดที่ว่าผู้คนอยู่ที่ไหนเงินก็อยู่ที่นั่นที่ไหนมีคนที่นั่นมีเงินวันนี้เน็ตเวิร์กที่ขยายตัวทําให้ก่อเกิดไรายได้ผมมั่นใจครับว่าที่นี่เรากำลังสร้างเน็ตเวิร์กที่เอาเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กเอาเรื่องของเทคโนโลยีเอาเรื่องสินค้ามาอยู่ที่เดียวกันมารวมกันเป็นหนึ่งเพื่อทําให้ทุกคนนั้นสําเร็จโดยไม่ยาก และรวมถึงองค์ความรู้ทักษะต่างๆที่อยู่ในที่เดียวกันสิ่งที่ผมพูดนี้คงไม่ต้องพิสูจน์อะไรามากนั่นคือความตั้งใจอย่างมุ่งมั่นและแท้จริงที่เราอยากตราถนาให้เกิดขึ้นกับทุกคนไม่ว่าใครก็แล้วแต่ในสังคมนี้ที่ท่านมีความต้องการมีความคาดหวังความมั่นคงและความเป็นดีอยู่ดีจะทําให้ท่านนั้นสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถหาได้ไม่ยากครับที่นี่ที่จอห์นคอย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาย่อมเป็นบทพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีว่าบริษัทจอยแอนคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในอันที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนดังจะเห็นได้จากอัตราการเติบโตและการพัฒนาปัจจัยต่างๆที่เป็นเครื่องมือช่วยส่งเสริมให้สมาชิกสามารถทำธุรกิจและเพิ่มศักยภาพขององค์กรให้ตรงตามความต้องการอย่างแท้จริง และสะดวกสบายไปพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นสินค้าคุณภาพในชีวิตประจำวันมากมายหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของธุรกิจขายตรงนับื่นรายการจากบริษัทพันธมิตรที่เล็งเห็นถึงผลประกอบการที่ประสบความสำเร็จจากระบบที่ได้รับการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้สมาชิกสามารถเปลี่ยนทุกรายจ่ายให้เป็นรายรับได้ทุกที่ทุกเวลาการจัดทำเว็บไซต์ และการทำธุรกรรมออนไลน์รวมทั้งระบบ e wallet หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้คุณจับจ่ายพร้อมทำธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการช่องทางการจับจ่ายกับร้านขายตรงสะดวกซื้อจอยมาทซึ่งมีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศไทยรวมทั้งสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ในรอบปีที่ผ่านมาที่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดน่านและสาขาเดิมโมงงามุวาน รวมถึงเฟรนช์ชส์ร้านขายตรงสะดวกซื้ออีกมากมายที่เป็นการร่วมดำเนินธุรกิจระหว่างบริษัทกับสมาชิกอีกทั้งยังก้าวไปสู่ตลาดสากลอย่างแท้จริงด้วยสาขาต่างประเทศแห่งแรกที่ประเทศมาเลเซียพร้อมการดำเนินการเปิดสาขาต่างประเทศที่ประเทศลาวและกัมพูชาซึ่งจะสามารถเริ่มดำเนินกิจการได้ในเวลาไม่นานนี้ ท่านสมาชิกที่เคารพครับ,รบจอยมาดเป็นร้านขายท่งสะดวกซื้อเป็นร้านของท่านในการที่ท่านจะชักชวนบุคคลเข้ามาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันและเป็นเครื่องมือที่จะทำกำไรให้กับท่านอีกทางหนึ่งด้วยจากผลของการสำรวจของเอเบ P. รในปีนี้พบว่าธุรกิจที่รุ่งและทำกำไรให้สูงสุดนั้น ก็คือธุรกิจร้านสะดวกซื้อท่านสมาชิกที่เครบทั้งหลายครับผมอยากจะชักชวนท่านให้มาร่วมสนับสนุนร้านจอยมาดซึ่งเป็นธุรกิจที่ท่านมีส่วนร่วมในการลงทุนในการที่จะเพิ่มพูนกำไรและเพิ่มพูนไรายได้ให้กับท่านอีกทางหนึ่งด้วยและที่สำคัญที่สุดทางบริษัท ได้ปรับปรุงอาคารสำนักงานใหญ่เดิมเพื่อเตรียมรองรับอัตราการขยายตัวของธุรกิจซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยห้องประชุมอันทันสมัยเพื่อรองรับการจัดฝึกอบรมให้สมาชิกได้เข้าใจการทำธุรกิจอย่างแท้จริงและสามารถนำความรู้ความเข้าใจที่ได้รับไปประยุกต์ใช้และถ่ายทอดแก่สมาชิกในกลุ่มให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยตัวเองและถ่ายทอดไปยังสายงานต่อไปซึ่งนั่น ย่อมหมายถึงการสร้างระบบเครือข่ายการดำเนินธุรกิจที่ยั่งยืนโดยแท้จริงเพราะการพัฒนาที่คุ้มค่าที่สุดก็คือการพัฒนาศักยภาพของคนเครื่องมือเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงการประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนซึ่งสามารถวัดได้จากผลประกอบการและการพัฒนาอย่างไม่หยุดยัง้งในรอบปีที่ผ่านมาที่มีอัตราการเติบโตสูงขึ้นถึง1 5เเซ มียอดจำหน่ายกว่า1,500ล้านบาทและมีจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมายด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อประโยชน์สูงสุดของสมาชิกและผู้บริโภคเช่นนี้บริษัทจอยแอนคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดจึงได้รับการจับตามองว่าเป็นรูปแบบธุรกิจขายตรงที่มาแรงและได้รับการยกย่อง จากหลายสถาบันเห็นได้จากเกียตรติรางวัลต่างๆที่ได้รับมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า9ปีที่ผ่านมารวมทั้งรางวัลน,นวัตรกรรมการตลาดขายตรงแนวใหม่ที่ได้รับจากคณะท่านนายกรัฐมนตรีในปี2552และปี2553ที่ผ่านมาดอ,อรสมชายหัดฉลีลลหาประธานกรรมการบริษัทจ o ยแอนคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดยังได้รับเกียรติ ให้เป็นผู้ประสบความสำเร็จท่านแรกที่ได้รับรางวัลผู้สร้างอาชีพที่มั่นคงจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในงานประกาศผลรางวัลภาพข่าวสื่อมวลชนยอดเยี่ยมครั้งที่14ประจำปี2552ถึง2553และรางวัลบุคคลคุณภาพแห่งปี2010จากมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นการประกาศเกียรติคุณและยกย่องบุคคลที่ประสบความสำเร็จและอุทิศตนทํากิจกรรมเพื่อสังคมและประเทศในด้านต่างๆนับเป็นแบบอย่างที่ดีที่ควรส่งเสริมเชิดชูเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจด้วยวิสัยทัศน์ที่จะมุ่งมั่นในการพัฒนาธุรกิจอย่าง,ย,าง,ย,างยั่งยืนดรสมชายหัชรีลหาประธานกรรมการบริษัทจอยแอนคอยคอร์ปอเรชัจำกัดยังเป็นกำลังสำคัญ ในการผลักดันให้เกิดการก่อตั้งสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยขึ้นเพื่อเป็นส่วนช่วยพัฒนาธุรกิจขายตรงให้สามารถสร้างชีวิตความเป็นอยู่และสังคมที่ดียิ่งขึ้นโดยมีสมาชิกจากบริษัทขายตรงชั้นนำเข้าร่วมถึงกว่า20บริษัทและดรสมชายหัตชรีลหายังได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งเลข,ขาธิการของสมาคมอย่างเต็มภาคภูมิและ จากทั้งหมดที่กล่าวถึงนี้ด้วยความตั้งใจจริงของดรสงชายหัชชลีลหาประธานกรรมการบริษัท j o ยแอนคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดในการพัฒนา j o ยแอนคอยให้ประสบความสำเร็จดังในปัจจุบันก็เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นเป็นอย่างดีว่าอาณาจักทางธุรกิจของบริษัท j o ยแอนคอยคอร์ปอเรชั่จำกัดนั้นดี้ก้าวไกลและยังรากลึกของการพัฒนาอย่าง,ย,างยั่งยืน โดยแท้จริงพัฒนาธุรกิจให้กว้างไกลสร้างเรือขายอย่างมั่นคง Joy y n d c a ค l โอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง